Phitsanulok รพพุทธชินราช จัดงาน Meet the Press สร้างความเชื่อมั่นมาตรฐานบริการ โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก จัดกิจกรรม Meet the Press ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เปิดโอกาสให้คณะผู้บริหารพบปะสื่อมวลชนทุกสำนัก เพื่อนำเสนอผลการดำเนินงานด้านการพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาล รวมถึงวิสัยทัศน์และทิศทางการดำเนินงานในอนาคต เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชน ในฐานะโรงพยาบาลศูนย์ของภาคเหนือตอนล่าง ทั้งนี้โรงพยาบาลพุทธชินราชได้รับการจัดอันดับจาก Newsweek สองพันยี่สิบห้า ให้อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสาม ของโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศไทย และเป็นอันดับที่ สอง ของโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข นับเป็นความภาคภูมิใจของโรงพยาบาลและชาวจังหวัดพิษณุโลก เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายแพทย์มาโนช อู่วุฒิพงศ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพุทธชินราช พร้อมคณะผู้บริหาร จัดกิจกรรมสัมมนาพบปะสื่อมวลชนจังหวัดพิษณุโลก เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารการดำเนินงานของโรงพยาบาล สร้างภาพลักษณ์ที่ดี และเปิดวิดีทัศน์นำเสนอผลการปฏิบัติงานในปีที่ผ่านมา รวมถึงทิศทางการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ห้องประชุมพลับพลึง ชั้น ห้า อาคารผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลพุทธชินราช อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก นายแพทย์มาโนชกล่าวว่า โรงพยาบาลพุทธชินราชมุ่งมั่นผลักดันภารกิจสำคัญ ได้แก่การพัฒนาโรงพยาบาลให้เป็นศูนย์การแพทย์พุทธชินราชา ที่ให้บริการทางการแพทย์ขั้นสูงอย่างครบวงจร การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับใช้สู่การเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะ ตลอดจนการสร้างแบรนด์และภาพลักษณ์ที่ดี เพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้รับบริการ ขณะเดียวกันโรงพยาบาลได้ดำเนินการปรับปรุงด้านกายภาพและสาธารณูปโภคหลายด้าน อาทิ การปรับปรุงการจราจรบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาล การทำทางเชื่อมเพื่ออำนวยความสะดวกในการขนส่งผู้ป่วย การปรับภูมิทัศน์โดยรอบ รวมถึงการปรับพื้นที่บริเวณบ้านพักผู้อำนวยการ ให้สามารถรองรับการจอดรถได้มากขึ้น นอกจากนี้
ยังมีการปรับปรุงศาลาหลวงพ่อพุทธชินราช และศาลาหลวงปู่ชีวกโกมารภัจจ์ให้มีความสวยงามยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะการกระจายพื้นที่ให้บริการไปยังศูนย์การแพทย์พุทธชินราชา โรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกแห่งที่สอง หรือศูนย์แก่งใหญ่ ซึ่งเป็นหน่วยงานสำคัญในการรองรับผู้ป่วยโรคเฉพาะทาง อาทิโรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคไต และโรคหลอดเลือดสมองเป็นต้น นายแพทย์มาโนชกล่าวต่อว่า แม้ที่ผ่านมาโรงพยาบาลพุทธชินราชจะประสบปัญหาวิกฤตด้านบุคลากรทางการแพทย์ โดยเฉพาะแพทย์และพยาบาลแม้จะมีโครงการให้ทุนการศึกษาพยาบาลปีละกว่า หนึ่งร้อย ทุนอย่างต่อเนื่อง แต่ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมด เนื่องจากลักษณะงานของโรงพยาบาลเป็นงานบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง งานพยาบาลจะต้องทำหน้าที่ตลอดเวลา การบรรจุเป็นข้าราชการก็น้อยลง ขวัญกำลังใจจึงน้อยลง เป็นเหตุให้ลาออกไปสู่โรงพยาบาลเอกชน หรือทำอย่างอื่น ซึ่งเป็นงานที่ต้องแก้ปัญหาต่อไป
อย่างไรก็ตาม การทำงานที่มุ่งมั่นของบุคลากรทุกคนในโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลก ได้รับการจัดอันดับเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศไทย โดย Newsweek สองพันยี่สิบห้า จัดให้อยู่อันดับที่ ยี่สิบสาม ของประเทศ และเป็นอันดับที่ สอง ของโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข นอกจากนี้ยังเป็นที่ยอมรับในด้านศักยภาพการบริการ และคุณภาพการรักษาพยาบาลระดับสูง จึงถือเป็นเกียรติ และเป็นที่ภาคภูมิใจต่อโรงพยาบาล และชาวเมืองพิษณุโลกด้วย นายแพทย์มาโนชกล่าวในที่สุด